อยู่กับช่องสองถึงสหายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของแอปอ่ะ Google Opinion Rewards นะครับอ่าแอปนี้เนี่ยเป็นการทำแบบสอบถามแล้วมันจะถามสั้นๆนะครับประมาณ สาม ข้อนะอ่าได้ขั้นต่ำมันจะได้อยู่ที่ สาม บาทกับ แปด สตางค์นะครับ ตัวนี้โดยปกติจะได้ประมาณ สามถึงสี่ วันก็มันจะมาเรื่อยๆนะครับของผมเฉลี่ย สาม วันก็มาแล้วนะอ่าสำหรับพี่น้องอ่าสปปลาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอ่าบางคนไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยนะ แต่ก็พยายามเช็คดูสัก สองสาม วันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เปิดมานะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ตุลาปี หกสาม นะครับ อันนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะ วันที่ผมอัดนี่นะครับ ก็ หนึ่ง ปีกับ หนึ่ง วันนะครับ ที่อ่าเริ่มเปิดแอปมานะ ตัวนี้มายอดดาวน์โหลดเนี่ย ห้าสิบ ล้านแล้วนะครับ อ่า โอเค ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ อ่า แอปนี้ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ อ่ะ ควรมีติดไว้นะครับ มันก็จะเข้าในส่วนของอ่าเงินมาอ่ามันไม่สามารถเอาไปแลกอ่าเป็นพวกอื่นๆได้นะ แต่ว่าไปซื้อของในเกมอะไรต่างๆได้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ อันนี้มันจะเข้าในส่วนของ Google Pay นะครับ อันนี้ผมเพิ่งทำไปเมื่อวานนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะ ก็ได้ตามที่เห็นนะครับ ก็คือ สาม บาทกับ แปด สตางค์นะครับ แล้วก็ยอดเนี่ย อ่ะ รวมทั้งหมดที่ผมทำนะครับ มี สามสิบเจ็ด ข้อความนะครับ ได้ไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า ก็เข้ามาอีกอันหนึ่งนะ อ่ะ ก็พยายามเช็คเรื่อยๆนะครับ บางทีมันก็แจ้งเตือนมาหรือว่าไม่แจ้งก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะแจ้งนะ อันนี้เราก็ตอบ สาม คำถามนะครับ อ่ะ ก็ตอบไป อ่ะ ตัวนี้เราก็พยายามตอบตามจริงก็ถือว่าโอเค เอาอันนี้ผมตอบอันเดียวนะ ก็ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้ได้มาที่ สาม บาทกับ เก้าสิบห้า สตางค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นตรงนี้แล้ว อ่ะ โอเค จาก เก้า บาทก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างง่ายนะ เนี่ยทำแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ อ่ะ ถึงเราจะตอบไม่ตรงเนี่ยเราก็ได้นะ อ่า เมื่อกี้ถ้าผมตอบยาวไปกว่านี้นะจะได้เยอะกว่านี้นะ อืม แต่ว่านี่ผมตอบอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้มีเด็กไม่มีอะไร ก็ประมาณนี้ในส่วนของเงิน อ่ะ มันก็เข้าในส่วนของ อ่า Google Play Store นะครับ แล้วก็เข้ามาเลือกในส่วนของชำระนะครับ อ่า มันก็จะมีวิธีการชำระเราสามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับ อ่า เช่นของผมเนี่ยก็ เนี่ยมันก็ขึ้นมา อ่า สิบสาม บาทกับ สิบเก้า สตางค์นะครับ ผมผูกไว้สองอันก็คือ Google Pay แล้วก็อาจจะเป็น True Wallet นะครับ อ่า ตอนนี้มีอายุการใช้งานก็คือ หนึ่ง ปีนะ แต่ตัวไหนที่เราใช้ยอดไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะนับตามที่ตัวล่าสุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ผมก็เพิ่งใช้ไปนะ อ่ะ อันนี้ผมเติมไป สาม วันก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมใช้ไปนะครับเนี่ยมันก็เลยนับเป็นตัวยี่สิบนะครับ ก็ตามนี้ถ้าเราใช้ไปเรื่อยมันก็จะนับจนยอดเหลือปัจจุบันนะครับ สมมติผมใช้จนเหลือแค่สามบาทมันก็จะนับมาตัวนี้นะครับ ก็จะนับหนึ่งปีเหมือนเดิมนะครับ สะสมได้เรื่อยนะ ก็คือเดือนหนึ่งเนี่ยผมก็ได้ประมาณสามสิบบาทนะ ก็ถือว่าโอเคสามสิบกว่าบาทนะครับ บางเดือนก็ได้สี่สิบบาทนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของใครที่สนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้มีระบบเชิญเพื่อนนะ อ่ะ แต่ว่าตัวนี้ น่าจะแชร์เฉยๆนะ อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับ มันไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ เพราะว่าดูจากประวัตินะ อ่ะก็ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะได้เฉพาะ Android นะครับ อ่ะโอเค วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ